อือหือ อืม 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 นี่อะไรเนี่ย
สวัสดีทุกคน วันนี้เป็นวันหยุดของเราสองคน พี่นิดอยากกินสุกี้หม้อร้อน สั่งให้เราไปทำให้กินน่ะ คิดดูเถอะ ได้ เดี๋ยวเราจะทำให้กิน เดี๋ยวจะเอาเกลือใส่น้ำจิ้มสุกี้กินเลย ดูดิว่าจะกินได้ไหม เดี๋ยวมาดูกันนะทุกคน
A few moments later.
ทุกคน ตอนนี้พี่นิดออกไปเอาของที่เซเว่นนะ อันนี้เดี๋ยวเราจะใส่เกลือ ใส่ไปเลย ใส่ไปเยอะๆเลย โอ้ หกหก จะเป็นเมนูที่เค็มที่สุดในโลก เป็นน้ำจิ้มที่เค็มที่สุดในโลก เดี๋ยวเราตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะ เดี๋ยวมาดูกัน ใส่ทั้งสองถ้วยเลย อันนี้ของพี่นิด อันนี้เราก็จะแกล้งว่าเป็นของเรา มาเร็ว น้ำจะเดือดแล้ว
หอม
น่ากินชะมัด น่ากินชะมัดย่า
แอบกินไปยัง
ยัง ก็รอกินพร้อมกัน ไปกินตับดีกว่า เซเว่นมาบ้านเราถูกด้วยเหรอ
ก็ถูกนะ ก็ไปยืนรอหน้าปากซอยไม่ถูกได้ไง
ไม่ได้สั่งนานไง คิดว่าเขาจะมาไม่ถูก
อืม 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 เรียกอะไรเนี่ย มันคำเนี้ย อืม โอ้ย เค็มมาก น้ำจิ้มอะไรเนี่ย
น้ำจิ้มสุกี้ไง
ตุกกี้บ้าอะไรเค็มเนี่ย อืม มันไปเลย อืม
ก็เราใส่เกลือไปเราแกล้งเธอ
โอ้ ยนี่ละแก้วทำไม
ก็อยากแกล้งนี่นาก็เธอตื่นมาก็อยากจะกินอะไรที่มันยากๆ
อืม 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 เออเยี่ยมตาปิดเลย
ไม่ต้องกินแล้ววันเนี้ย
กินอันไหน
กินกับเรานี่
โอ้ยเดี๋ยวนี่ไปชิมก่อน เล่นอะไรไม่รู้เรื่องเลย
ก็แกล้ง
แล้วมันใช้เวลาแกล้งวะเนี่ยมันหิว
หมูนุ่มๆ กินกับเราก็ได้
แกล้งอีกปะเนี่ย
ไม่แกล้งแล้ว
ไต่ร้องโอยเลยอะ
เห็นไหม
มาก โอ้ แกล้งคนกินแกล้งคนหิวเนาะ
ก็เราใส่เกลือไปตั้งครึ่งถ้วย
ไม่เค็มนะ
ไม่เค็ม ก็เรากินอยู่มันเค็มได้ไง
น้ำจิ้มเขาอร่อยอร่อยเขาไปใส่เกลือให้มันเค็ม ไม่เค็มนะ
ไม่เค็ม ใครจะแกล้งเหรอแกล้งอีก
ใครจะแกล้งเหรอแกล้งอีก
ของกิน
อื้อหือ แกล้งแล้วแกล้งอีกโอ้ เป็นอะไรเนี่ย โอ้โห โอ้ นี่เค็มมะเนี่ย
ไม่เค็ม มันเค็มแค่น้ำจิ้มก็อะไรเค็ม
โอ้กินน้ำหมดเลย บนใส่หน้าดีมั้ง เล่นอะไรไม่รู้เรื่องเลย
แล้วน้ำจิ้มมีน้อยเดียวด้วยอ่ะ
มันเสียของไหม โธ
กิน่ในถุงนี้ไง
ใส่เกลือก็ไม่ในถุงอยู่บ้านอะ
ไม่ใส่แล้วใครจะมาแกล้งบ่อย
โอ้ เล่นอะไรเอาทิ้งอีกแล้วเนี่ย
มาดูอะไรดิ
อะไร
มาดูอะไรดิ
อะไร อะไร
นั่นน่ะ
โอ้โห ชัดเลยทุกคน
อะไรวะ
มันเอาอีกแล้ว
นั่งแค่นี้นั่งมองไม่เห็นเหรอ
แล้วซ่อนขนาดนั้นจะเห็นได้ไง โอ้
ขอความรู้สึกหน่อย
เรื่องเลย ติดซี่ฟันอยู่เลยมั้งเกลือ เค็มลิ้นชาแล้วเนี่ย ใส่เข้าไปได้ไงครึ่งถ้วยก้อนถ้วย กินยังไงอะ กินไหมกิน
เอากูเอากู
กินไหมกิน กิน
ไม่กิน ปิดคลิปให้หน่อย
ปิดคลิปให้หน่อย ตอนนี้ไตไม่น่าจะทำงานได้แล้วทุกคน เค็มขนาดนี้
ไปดีกว่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
กด subscribe กดกระดิ่งด้วย
บ๊ายบาย